โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ Live นะครับFacebook Live นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ วันนี้ Live สอนการติดตั้งนะครับนี่เลยนะฮะชุดเพิ่มนะครับแรงดันปั๊มติ๊กนะครับหรือภาษาช่างที่เขาเรียกกันว่าดีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับ ก็ตัวนี้ครับมันสามารถติดตั้งได้กับรถ Honda ทุกรุ่นเลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการติดตั้งให้นะครับวันนี้ก็เป็น รุ่น Wave 110i New นะครับ 2019 นะครับจริงๆวิธีการติดตั้งนะครับสามารถติดตั้งได้เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า ติดตั้งอย่างไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ของเราจะมีมาให้นะครับนี่เลยเป็นชุดสายนะครับ นี่เป็นชุดสายอย่างนี้นะครับ มีดีเลย์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อเลยครับ เดี๋ยวต่อเข้าไปนะครับผม นี่นะฮะ ตัวสายไฟนะครับก็อยู่ตรงในกล่องนะครับ เปิดเบาะมานะครับเราจะเห็นตัวปลั๊ก ของปั๊มติ๊กนะครับเห็นไหมครับ ต่อตามนี้นะต่อตามคลิปเลยนะครับของเราเป็นซ็อกเก็ตตรงรุ่นนะครับ plug and play นะครับเสียบปลั๊กเข้าปลั๊กออกนะครับ ตามรีวิวคลิปนี้เลยเห็นไหมครับง่ายๆนะครับเห็นไหม แล้วก็ สายแดงกับดำนะครับ ดูสายแดงกับดำก่อน สายแดงกับดำที่เราต่อไปให้จะมีหางปลาข้างหนึ่งนะครับ สอดมาอันหนึ่ง ดูพร้อมกันเลยนะครับวิธีการติดตั้งนะครับ นี่ครับ สายดำนะครับ สายดำต่อเข้าหางปลานะครับขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับหรือต่อลงกาวก็ได้ครับอย่างนี้นะครับได้หมดนะครับก็คือสายกาวนะครับ ส่วนสายแดงนะครับสายแดงผมจะทำเป็นแบบนี้ไว้ให้นะครับ ไม่มีหางปลากลมนะครับซึ่งสามารถไปต่อเข้ากับจัมไฟ12โวลต์ก็ได้หรือ จะต่อลงขั้วแบตเตอรี่แดงบวกลบอย่างนี้ก็เลยก็ได้นะครับ หาแบตเตอรี่ของเรานะครับดูเลยครับ ต่อง่ายๆนะครับผม ติดตั้งง่ายๆมากนะครับเดี๋ยวรอไขควงแป๊บนึงนะครับกำลังหาไขควงอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับไปเอาไขควงก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆสามารถติดตั้งเองได้เลยที่บ้านนะซื้อไปนะครับก็คือต้องหาตำแหน่งถังน้ำมันของเราให้ได้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าชุดเพิ่มแรงดันปั๊มติ๊กนะครับอย่างนี้เลยนะครับของเราเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดตั้งง่ายมากนะครับดีเลย์ปั๊มติ๊กช่วยอะไรนะครับ ช่วยเพิ่มแรงดันปั๊มติ๊กนะครับให้ค่า flow rate ของน้ำมันนะฮะจ่ายได้แรงขึ้นนะครับส่งผลให้กับอัตราเร่งนะฮะคันเร่งติดมือรอบมาเร็วนะครับ ดีเลย์ของเราเน้นคุณภาพนะครับเป็นปลั๊กแท้นะครับแล้วก็นี่ครับ ให้ดูนะครับ นี่เลยดีเลย์อย่างดีเลยนะครับ วัสดุทำอย่างดีนะครับ ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวทักมานะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาไปไม่แพงครับ ราคาเบาๆนะครับ นี่ สายเราจะมีเผื่อไว้ให้ทุกรุ่นเลยนะครับ คลิปนี้สามารถดูวิธีการติดตั้งนะครับ ต่อได้ทุกรุ่นเลยนะครับ เราทำสายยาวเผื่อรอไว้ให้เห็นไหมครับ ใส่เวฟ 110 i Dream Super Cub เวฟปาวานนะครับ PCX MSX Click 125 Honda ได้ทุกรุ่นพูดง่ายๆแล้วกันครับ นะฮะ ทวนอีกทีนึง สายสีดำเราต่อเข้ากับหางปลานะครับ ต่อลงกาวอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออย่างรุ่นนี้มันอยู่ใกล้แบตเตอรี่นะครับ ก็ต่อลงแบตเตอรี่ไปเลยอย่างนี้นะครับ สายสีแดงตัวนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่ได้ใส่หางปลา ขั้วกลมมาให้นะ เพื่ออะไรครับ เผื่อบางทีเราจะต่อเข้ากับไฟ 12 โวลต์เวลาเปิดกุญแจนะครับ หรือจะต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่บวกอย่างนี้ก็ได้ครับลองดูครับ เมื่อกี้ไปรอแบตเตอรี่รอไขควงมามาละ ง่ายๆนะครับผม ขันเข้าไปในขั้วแบตเตอรี่นะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปติดตั้งเองที่บ้านเลยก็ได้นะครับ ซื้อเป็นชุดเพิ่ม แรงดันปั๊มติ๊กนะฮะแรงดันปั๊มติ๊กหรือที่เขาเรียกกันว่าดีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับนี่แหละตัวนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ขันข้อให้แน่นนะครับ นี่ครับแล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เก็บนี่ครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่สาธิตให้ดูก่อนนะนี่ครับ เก็บเข้าช่องนี้ก็ได้เนาะเห็นไหมครับ ดีเลย์เนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ มาดูกันนะครับ เปิดกุญแจรถนะครับ คันนี้ใส่ smart key ด้วยนะครับ smart key AlONZA นะครับเท่ๆเลยครับเห็นไหมครับ ทุกอย่างปกตินะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ คืออัตราเร่งที่มาเร็วนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะ อัตราเร่งมาเร็วเร่งติดมือนะครับ เพราะว่าค่าน้ำมันฉีดแรงขึ้นนะครับ เห็นผลแน่นอนครับ นะใส่แล้วเห็นผลชัดเจนแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้เป็นวิธีการสาธิตนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ชุดดีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับทั่วประเทศนะครับ วันนี้จบ Live เพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย